นี่นะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ทนายตั้ม ก็ได้เกาะน้องโอมแล้วก็เออน้องน้ำมนต์ นี่เรามาดูกัน ถ้าเราไปทางนู้นเราได้ใช่ไหมล่ะ นี่นะคะ ก็มีนักข่าวนะคะ ยังมีนักข่าวภูมิภาคนะคะ แล้วก็ ลุงป้า
ผมเดินเข้าไปนะครับยังอยู่ยังเซ็นเอกสารยังเซ็นอ่าลงทะเบียน ของโควิดอยู่แต่ว่าทนายตั้มเดินเข้าไปแล้ว
ค่ะ